แพทจะบอก แต่ว่าเป็นข่าวดีของทุกคนนะคะ เพราะว่าแพทตั้งใจว่าจะทำหลักสูตรขึ้นมา <laughs> สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ
พี่ก้าพ่อก่อนนะ
นี
พ่อขอก่อน่นะ พี่ก้าครับ พ่อก่อนนะพ่อ
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะที่ส่งมาให้น้องๆนะคะ
อ๋อ เหนื่อยเหรอลูกนะ เหนื่อย
โอ้ยคนนี้ทำอะไร คนนี้แรงเยอะมากจะบอกว่าทุกอย่างก็คือหิ้วได้หมดเลย
อะไรเหรอ
นี่
โอ้พ่อเปื้อนเหรอลูก <laughs> เลย โอ้โห กวาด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 
ได้เลยค่ะมีหลายคนรอหลักสูตรนอนยาวที่รัก
สะอาดยังลูก นะกวาดพ่อเลย
<laughs> ประเด็นคือตอนนี้ก็คือรีบทำอยู่นะแต่ว่า
ไหนรักพ่อก่อนหอมพ่อก่อนหอมหอม
เวลาช่างน้อยนิด จะพยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดเพื่อให้ทุกคนแบบเห็นผลนะคะ ก็เลยขอใช้เวลานิดนึง
อือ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 ถึงถึงถึง
แต่ว่า เข้าใจว่าตอนนี้ใครที่เจอปัญหาอยู่ก็คงเหนื่อยมากๆเลย เอาใจช่วย กี่ขวบแล้วคะ หนึ่งขวบกับอีกสามเดือนค่ะ วิ่งแล้วค่ะตอนนี้ เหลือแค่รู้เรื่องแล้วด้วย แต่แค่ยังไม่พูดเท่านั้นเอง กลางคืนน้องเริ่มนอนประมาณ ช่วงนี้นอนหกโมงครึ่งนะคะ ตื่นอีกทีหนึ่งก็คือหกโมงครึ่งตอนเช้าเลยค่ะ
พอแล้วอ่านหนังสือพ่อฟังหน่อยอ่ะ
โอ้ย
อ่านหนังสือพ่อฟังหน่อย
พี่ลิก้าครับ
ก็เอ๋ยกอไก่
พี่ลิก้าทักทายทุกคนหน่อยสิครับมา
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ไม่ยาว
นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ขอบคุณสำหรับหัวใจที่ส่งมาให้ผมนะครับ
ไหนพี่ลิก้าใส่หมวกคาวบอยยังลูกใส่หมวกคาวบอยย
<laughs> พ่อัเรียกของขวัญตลอดเลยอ่ะใช
ง ใส่หมวกเนี่ยเอาอะไรใส่หมวกนี่ไง
่ ใช่ครับ
พ่อหยิบหมวกให้ไหมลูก
พี่ลี่
พ่อหยิบหมวก
หลายๆคนเขาคิดถึงหนูตลอดโอ้ยอยากกดกดไม่ได้ลูก อุ้ยลิก้าดูสิ
นี่พี่ก้า พี่เอาแล้วหมวก
อุ้ยหมากระตุกกระติกกระตุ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 กด้วยอ่ะ
เนี่ยมาใส่ดูกระจกแล้วลูก ใส่ดูกระจกดิ
มีหมาด้วยครับขอบคุณนะคะ
พี่ก้า เดี๋ยวดูนะพี่ก้าชอบใส่พี่ก้าในหมวกนะใส่ไหม
ย่าชอบใส่หมวกเหรอ
เออชอบใส่หมวก
โอ้ย
โอ้
โอ้
นี่เอาละอยากใส่อะลูก
ยอะไร พี่ลิก้าไม่ชอบใส่หมวก
ชอบเมื่อวานชอบ
เหรอเมื่อวานชอบเหรอ
เอาใส่หมวกไหมลูก
แต่วันนี้อยากเล่นโทรศัพท์มากกว่า
เอ้ยนี่ไงมีหมวกเลยลูกมีหมวกด้วยเนี่ย้ดูพี่ลิก้าเขามีหมวกด้วย
โอ้ มีหมวกแล วขอบคุณค่ะ
พี่ลิก้าเขามีหมวกด้วยเมื่อกี้
เออลิก้ามีหมวกด้วยเอ้ยหนูหนูโชว์ไม่ได้หรอก
โอ้ ย
หนูเอะอ่ะหนูโชว์ตะดือตลอดไม่ได้นะลูกนะโลล่านะ
เซ็กซี่ไงใส่หมวกอะลูกนี่ไง่
เซ็กซี
ชิ
เอ
อุ้ย
๊อุ้ยมีหมวกด้วย
อุ้ยนี่ไงหมวกแล้ ว เท่ไหมลูกใส่พ่อไหนใส่หมวกให้พ่อไหน ไหนพ่อไหน
แต่ไงคะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บโอ้ขอบคุณเอ๊ะออโรร่าหายไปไหนอะ ออร่าออร่าหายไปไหน โอ้
โอ้
ใจ เจอแล้ว
ครับผมหนังสือลูกอ่ะ อ่านไหมลูกหนังสือเต็มไปหมดเลยลูก ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเวียนเข้ามานะคะ หลายๆคนอยากเห็นน้องๆ ก็เลยถ้ามีโอกาสก็จะพยายามมาไลฟ์นะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะลิก้าดูสิ ส่งของขวัญมาให้ด้วยอ่ะ <laughs> ปรับกล้องก่อน นีออนจะเสียงดังนิดนึงนะคะ บอกเลย <laughs> บอกเลย หลายคนบอกว่าได้ยินพี่นีออนทุกคลิปเลยใช่ค่ะ นีออนเสียงดังมากเลยค่ะ นีออน นีออน นีออนก็อายุเยอะมากแล้วประมาณสิบสาม ทำอะไรกันคะ พ่อค่ะ
กี่โมง
ไปหนีเที่ยวไหนแล้วลูก จะไปไหนแล้วลูกหืม
อยากออกไปเที่ยว
ออกไปเที่ยวแล้วเหรอ
อืม
นี่ไง <laughs> ไปเที่ยวไหนคะ ไปเที่ยวเหรอลูก เด็กสองคนชอบมากในการออกไปข้างนอก
วันนี้วันนี้เปิดประตูบ้าน
ข้างนอกฝนตกไม่ใช่หรอ
ไม่เปิด
ฝนตกไม่ใช่หรอ
ได้
เหมือนเริ่มฝนเริ่มลงแล้ว
ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอลูก หืมเก็บของก่อน แล้วนี่ออนยังไง
นีออนยังไงดี ทุกคนอาจจะรำคาญเสียงนีออนนิดหนึ่งนะคะ น้องก็เห่าเก่งมากๆเลยค่ะ <laughs> นีออนไม่ค่อยทานขนมนะคะ แล้วก็นีออนเช็ดน้ำตาบ่อยมากๆ นีออนจ๋า นีออนแต่นีออนเห่าเก่งสุดๆไปเลย <laughs> แต่เช็ดน้ำตานีออนทุกวันค่ะ ก็เลยน้องจะไม่ค่อยมีน้ำตาเท่าไหร่
ประเด็นคือไม่มีใครช่วย ทุกคนนี่
นั่นแหละสิ ทุกคนไปไหนวะ ดูพ่อพ่อ
ไม่มีใครช่วยเลย
แม่ถือโทรศัพท์อยู่
หยิบหน่อยลูกหยิบหน่อย
อ่ามามาขอบคุณค่ะ
คือตอนนี้เขาเห็นใครคนใดคนหนึ่งอุ้มไม่ได้เลย
อ่าอ่า อ๋อ ติดไง ติดพ่อไง
อืม
บอกพี่แดนมีอีกคนนึงไหมคะ บอกว่าขอเอาสองคนให้รอดก่อนตอนนี้
หยิบก่อนลูกหยิบก่อนพี่ลิกาหยิบ
พี่ก้าหยิบให้หน่อยครับ พี่ก้าหยิบให้หน่อยครับ
ยังไม่ได้ออกไปไหนลูก
เดี๋ยวไปตามเขามาช่วยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ช่วยหน่อยค่ะ ใครก็ได้ช่วยหน่อยค่ะ
ยังไม่ได้ออกไปไหนลูก อยู่บ้านเลย ออกไปไหนอ่ะไปเดินเล่นเหรอลูก
นี่
พาลูกไปเดินเล่นไหม
ลิก้าครับ เข้าไม่ได้ครับ ติดลูกติด
พี่ดูพี่ลิก้าไปไหนอ่ะ
ติดลูก ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
ลิก้าไปไหนลูก
น้องขวบกับอีกสามเดือนค่ะ ตอนนี้ก็เดินค่อนข้างมั่นคง
แล้วกินข้าวนี่กี่โมงแล้ว
แล้วก็จะวิ่งแล้วตอนนี้
ยังไม่กินข้าวยังไม่กินลูกยังไม่กิน
กินสี่โมงลูก
นี่ไงไปเดินเล่นหน่อยลูกอ่ะ
พี่ก้ากวาดแม่เหรอลูก <laughs> ตอนนี้ก็จะชอบช่วยทำความสะอาดนะคะ
ไปไหน
นี่
งั้นหนูหยิบนี่ก่อน
นี่เปิดประตูได้ด้วยเหรอลูก
หนูหยิบกุญแจนี้ก่อน
โอ้โห แรงเยอะมาก
เดี๋ยวจะไม่เก็บ
โอ้โห โอ้โห พี่ลิก้าครับเบาครับเบาครับเบา นะ ตอนนี้น้องหนักประมาณสิบโลกว่าๆแล้วแหละแพทไม่ได้ชั่งนานแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
น่าจะสิบโลกว่าๆแล้วค่ะ
ที่รัก
จ๋า
เขารู้ด้วยว่าเขา
ฮะ
เขาเอากุญแจรถคันเล็กอะไปเก็บ เพื่อหยิบรถคันใหญ่ไป
รู้ว่าคันเล็กไม่ได้ไปเหรอ โอ้โห
<laughs> แล้วก็คือจองมาแล้วยังไงก็ต้องออกแล้วล่ะ
แผนการสูงมาก
พี่ก้าน้องไม่อยากออกไปเที่ยวลูก
น้องเดินตอนกี่เดือนโหจริงๆเกือบจะขวบนะคะถ้าแพทจำไม่ผิดอะ
ไปเหมือนกันเหรอลูก
แต่ว่าเดินแบบ สามสี่เก้า จริงๆก่อนขวบแต่เริ่มเดินได้อย่างมั่นคงอะประมาณหนึ่งขวบ
วันนี้อะไรกิน เราจะกินข้าวอย่างกินอะไรดี
ค่ะดิก้าจะไปไหนลูก
พาน้องไปเดินที่นี่ก่อน
ช่วงหนึ่งขวบใช่ค่ะหลังจากนี้น้ำหนักน้องจะไม่ได้ขึ้นเยอะมากจะขึ้นค่อนข้างน้อยแล้วค่ะไม่ได้
ไปลูกไปไป ไปใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวพ่อพา
ไม่ได้ไต่ลงไม่ได้ไต่ขึ้นขึ้นเร็วเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้
ไปหยิบรองเท้าก่อน เอากุญแจให้คุณพ่อก่อนเอากุญแจให้คุณพ่อแต่หนูต้องไม่หยิบรองเท้าก่อน
อ๋อตอนนี้คืออยากไปเที่ยวแล้ว
เอากุญแจให้คุณพ่อหนูไปหยิบรองเท้าใส่รองเท้าก่อนนะถึงได้ออกข้างนอก
จะไปไหนอะลูก หนูไปกินข้าวไม่ใช่เหรอ
ไปไปหยิบรอง หยิบรอง
อ๋อโอเคงั้นไปเดินเล่นข้างนอกก่อนละกันฝนหยุดแล้วใช่ปะคะ
หยิบรองเท้า หนูต้องหยิบรองเท้าหน่อย
ฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วเดี๋ยวพาไปเดินเล่นข้างนอก
เดินเล่นนั่นคืออะไรไม่ได้
เขาบอกโซเชียลทำให้เราสนิทกันดีใจด้วยค่ะ <laughs> อยากจะสนิทกับทุกคน <laughs> ตั้งแต่มีลูกมาก็คือเพื่อนหายหมดแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ คุยแต่กับพี่แดนนะคะกับลูก
แล้วแล้วตอนจับมันนอน
ๆน้องเดินตอนเท่าไหร่อ่า
ใส่ลูกใส่รองเท้าเนาะ
เริ่มเดินแบบมั่นคงขึ้นประมาณหนึ่งขวบค่ะแต่ก็เริ่มแบบมีแอบเตาะแตะได้บ้างแล้วก็ต้องแต่ก่อนขวบนิดนิดแต่น้อยมากๆเลยค่ะจริง
แกเดินเล่นแป๊บนึงนะลูกนะ
ๆอันนี้ใส่รองเท้าเตรียมจะไปเดินเล่นข้างนอกกันนะคะ
นี่ไงพ่อใส่รองเท้าให้หนูดูเดี๋ยวไป่เดี๋ยวไปด้วยกันใช่ครับ
ใช แล้วหนูอ่ะหนูอันนี้เก็บได้ไหมคะแม่ขอลูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะหนูหนูหนูติดรองเท้าเองลูกติดพี่พ่อพ่อสอนไงครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหายนะ ไหนใส่รองเท้ายังไงคะ
ใส่อย่างนี้ อ่ะติดอย่างนี้คร
ใส่รองเท้าไงัคะโอเค
บปรบมือตัวเองด้วยปรบมือ ไปอีกข้างด้วยครับ
น้องโลล่าตัดผมบ่อยนะคะฝีมือแม่เองแม่ตัดให้เองค่ะ เพราะน้องผมยาวเร็วมาก
ยังไม่เสร็จเลย
ตอนนี้ยังไม่พูดกันเลยนะคะเสียงอ้อแอกันอยู่เลยเอออาเอออาแต่ว่ารู้เรื่องทุกอย่างแหละว่าให้ทำอะไรทำได้
ใส่ ติดเองลูก
แต่แค่ยังพูดไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ
จับมือช้าๆค่อยๆจับลูกค่อยๆปรบมือตัวเองก่อน
อ่า อ่ะเรียบร้อย
อืม
อ่าตบมือตบมือไปค่ะ
ไป
ข้างนอกอากาศดีนะเมื่อกี้ฝนเหมือนจะตกแต่ไม่ตกละ ไปค่ะ
ไปเที่ยวก่อนนะครับ
ไปเที่ยวไหนครับ
เฮ้ยพี่กล้าไปไหมลูกไปเที่ยวกันไหม
อะไรก็จุงจุงแล้วไปไหนกันล่ะเนี่ย
พี่น่าจะน้องออกพาน้องไป เดินเล่น
ไปจริงเหรอไปข้างนอกเลยเหรอ
ใช่ครับ ก็ใช่สิครับไม่อยู่
อ่ะแล้วเราไลฟ์ยังไงอ่ะเราต้องลงไลฟ์เหรอลงไลฟ์เหรอ
ไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้
ลงไลฟ์อีกแล้ว ทุกคนกำลังเข้ามาดูแล้วก็ลงไลฟ์อีกแล้ว
เนี่ยบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเหรอลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮะ บ๊ายบายเหรอ
บ๊ายบายทุกคนแล้ว
อ๋อ
ไปเอฟโฟเอฟโฟ
จะสี่โมงแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวดูซิกลับมากินข้าวอ้าวนีออนไปด้วย
เฮ้ยนีออน
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ไปส่งน้องขึ้นรถไป
ขอบคุณสำหรับหมีตัว หมีตัวเมื่อกี้นะคะขอบคุณทุกคนที่คอยกดหัวใจให้นะคะ เขาบอกจะทิ้งคนดูไปเหรอ
ไม่ใช่ ง
มาไลฟ์แล้วก็ไปอีกแหละ ทำไงดีล่ะ
<laughs> ก็นี่แหละครับคือกิจวัตรของเรานะครับ
เนี่ยเข้าบ้านค่ะ
มันเข้าบ้านก่อนลูก
อยากดูตอนกินข้าวโอ้โห ชุลมุนวุ่นวายเลยนะคะจะบอก
ได้ไหมบอกคิดว่าดูตอนกินข้าว
<laughs> เขาบอกอย่าเพิ่งทิ้งมันกันไปสิ ใช่ไหมลิก้าครับลิก้า bye bye ไหมลูก bye bye ปะ
อ๋ออย่าไป
bye bye ไหม
นี่พ่อหยิบไอ้กระเป๋าไว้เถอะลูก
bye bye ไหมลูกอ่ะแล้วเราจะไปไงจะไปจริงเหรอที่รักคนดู
ยอมเข้าบ้านลูก ตัวนี้ตัวยังไม่รู้ว่าไปจริงเหรออีกเหรอ
คนดู คนดูต้องสี่พันห้าเลยนะเราจะ bye bye ครับแล้วเหรอ
จริงเหรอ
ใช่
ตามไปปะล่ะ
ตามไปไหน
แต่ตอตอเขาไม่ให้เขาไม่ให้
ตอตอ
ไลฟ์ตอนขับรถเปล่า
ตอตอไม่ให้ไลฟ์ตอนขับรถนะคะเราต้องขับรถออกไปไหนแล้วรองเท้าแม่ก็ไม่มีอ้า อะไรแล้วเนี่ยเท้าเปล่าเลยแล้วนีออนล่ะทำไมนีออนมาอยู่ข้างนอกอย่างงี้
เดี๋ยวดูโลล่าเปิดรถเองนะ
อ้ามีคนบอกไปด้วยจริงปะเนี่ย มันต้องปิด Wi-Fi ก่อนไหม จะไปจริงเหรอ
ไป
เดี๋ยวก่อนนะนี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย ทุกคน มีคนบอกจะไปด้วย จะไปด้วยทุกคนจะไปด้วยนีออนงั้นนีออนเข้าบ้านก่อนลูกยัง
เปิดรถยังเปิดรถยังไง
อันนี้มา
เปิดรถยังเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้หนึ่งสองสาม
นีออนนีออนเข้าบ้านก่อนลูกเดี๋ยวจะเปิดประตู
นี่เปิดแล้วจะเป็นไง พี่กล้าเปิดประตูลูก
อันนี้
เปิดประตูลูก
โอ้ห้าพันแล้วอะ
เปิดประตู
ที่รักเราลงไม่ได้แล้วแหละทุกคนมาดูห้าพันคนแล้วเนี่ย
เหรอ
<laughs> นีออนมานี่ก่อนลูก ทุกคนมาส่งนีออนก่อนเลยทุกคนทุกคนช่วยเดินมาส่งนีออนที่หน้าประตูให้ทีค่ะเพราะนีออนจะรู้ว่าเราจะขึ้นรถ
ยอน ยอนไปไม่ได้ลูก
นีออนจะไปด้วยวันนี้นีออนไปไม่ได้ลูกวันอื่นนะ
ยอนไปไม่ได้
ปกติก็เวลาไปบางทีก็จะไปด้วยกัน
ขึ้นรถเหรอ
<laughs> นีออนจะไปด้วย
ยอนไปไม่ได้ลูกไปไปใกล้ๆลูกไปใกล้
นีออนไปไม่ได้ลูกไป นีออนมานี่แล้วไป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  <laughs> ทำยังไงดีล่ะงานเข้า นีออนมาเร็วลูก นีออนจะไปด้วยล่ะ นีออนมา อุ้มนะลูกนะ อ่ะพ่ออุ้มแล้วพ่อบอกขัดใจจริงๆ
โทษนะลูกนะ
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้านะนีออนนะโอเค ที่รักแล้วเราจะปิด Wi-Fi เหรอถ้าปิด Wi-Fi แล้วเน็ตมันจะไม่หลุดใช่ไหมคะทุกคน ใส่พื้นหลังเราใส่ไม่เป็นเลยนี่เพิ่งเพิ่งไลฟ์เนี่ยปิด Wi-Fi เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะ ขอทำการเซ็ตกล้องแป๊บนึง
นี่นี่
ปิด Wi-Fi อะคะ
ไปนะเมื่อกี้ยกมืออะไรนะ
อะไรนะ อะไรลูก <laughs> จะไปจะไป
ไปนี่ไงลูกเดี๋ยวพ่อไปสตาร์ทรถก่อน
เดี๋ยวก่อนนะคะถ้าปิด Wi-Fi มันจะได้ใช่ไหม